ดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ โอ้ยมื้อนี้เป็นวันพระอีกแล้วเนาะมื้อนี้ วันพระเร็วๆเนาะพี่พลอยไปตลาดมาอีกแล้วตะกี้ได้ผลไม้มา ได้ผลไม้มาพุ่นนะได้กล้วยมากล้วยไม้ แล้วก็ส้มพุ่นนะส้ม แล้วก็ชมพู่ได้ชมพู่มา ชมพู่ <laughs> ได้ส้มได้ชมพู่นะคะเพื่อนๆนะคะได้กล้วยมาหนึ่งหวีนะคะ ผลไม้ขาดไม่ได้ <laughs> ซื้อมากินเองนะเนี่ยซื้อมากินเองคนเดียวเลยเนี่ยไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรนะผลไม้นะซื้อมากินเองนะคะ นิดหนึ่งโอ้ยได้ชมพู่ได้ผลไม้ได้กล้วยกล้วยนี่ขาดไม่ได้นะคะพี่พลอย แล้วก็ได้พวงมาลัยเนาะไปซื้อพวงมาลัยมา พวงมาลัยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย พวงมาลัยขึ้นหิ้งกับไหว้พระพรหมศาลพระพรหมข้างล่าง อันนี้เอาไว้ขึ้นหิ้ง ข้างล่างนี่เอาไว้ศาล ไหว้พระพรหม เนี่ยพี่พลอยก็อย่างนี้แหละวันพระทีนึงก็ต้องไปตลาด มะนาวแพงเนาะพี่พลอยก็ได้มะนาวมามะนาวลูกละ5 บาทรู้ป่ะเนี่ย ลูกละ5 บาทแต่ก่อนนี้3 ลูก 10ตอนนั้นนะ3 ลูก10 บาทตอนนั้นอะเนี่ยอย่างเงี้ย10 บาทตอนเนี้ยลูกละ5 บาท พี่พลอยเลยก็ซื้อมา40 บาท8 ลูก40 บาท8 ลูก40 บาท เห็นแกงปลาดุก ซื้อแกงปลาดุกมากิน <laughs> ซื้อแกงปลาดุกมากินกับข้าวโอ้ย นี่แหละชีวิตประจำวันพี่พลอยเดี๋ยวนี่เอาไข่ก่อน เอาไข่ใส่กล่องก่อน ชีวิตประจำวันพี่พลอยก็ได้แค่นี้ ชีวิตประจำวัน วันพระก็ต้องไปแบบนี้ เดี๋ยว เช็ดไข่ก่อน <laughs> เอาไข่ใส่กล่อง เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าไงรู้เปล่าจะได้จำพี่พลอยไว้เวลาซื้อไข่มา ต้องทำความสะอาดก่อนใช่ใช่พี่พลอยจะเป็นคนอย่างเงี้ยต้องทำความสะอาดก่อนนะ ก่อนจะเข้ากล่องเนี่ย พี่พลอยต้องทำความสะอาดก่อนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้สะอาดเนาะอะไรประมาณเนี้ย ทำความสะอาดก่อนเช็ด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  <laughs> ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวต้องไหว้พระเอาน้ำขึ้นหิ้งเอาพวงมาลัยขึ้นหิ้งไปไหว้พระพรหมข้างล่าง ทานข้าวทานอะไรเสร็จแล้วต้องไหว้พระ ว่าพี่พลอยต้องไหว้ต้องสวดมนต์ก่อน ต้องสวดมนต์ ชีวิตของพี่พลอยก็ง่ายๆ <laughs> วันๆหนึ่งก็ง่ายๆอยู่แบบนี้ค่ะ จะไม่ค่อยลงไปข้างล่าง ตอนเช้าก็คือ ทานอาหารเช้าเสร็จ ทานอะไรเสร็จ ออกกำลังกาย พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ ก็อาบน้ำ ทำนู่นทำนี่ ชีวิตประจำวันของพี่พลอย ไข่ก็แพงนะเนี่ย ไข่ขึ้น มะนาวขึ้น ของขึ้น ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ผลไม้เนี่ย ของโปรดพี่พลอยอ่ะ พี่พลอยจะเป็นคนที่ว่าขาดผลไม้ไม่ได้ วันหนึ่งวันถ้าพี่พลอยไม่ได้ทานผลไม้มันก็มันขาดอะไรไปอย่าง พลอยทานผลไม้วันหนึ่ง เนี่ยแค่นี้ก็ประมาณ3วัน 3วันก็หมด ผลไม้ เมื่อวานก็ไปตลาดนะ จะซื้อพวงมาลัยมาก็ได้นะ แต่มันก็ไม่สดเนาะ ว่าเราซื้อวันพระเลยมันจะสดไง ก็ทำใหม่ๆ เมื่อวานนี้ว่าจะซื้อมาเลย โอ้ เราซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้มันก็ไม่สดเท่าไหร่ พลอยก็ แต่ตอนเช้าเราก็ไปไม่เป็นไรเนาะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะไหว้พระเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ <laughs> ว่าไปตลาดมาได้อะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย พี่พลอยก็จะมาทำให้ดูเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่พลอยพอแค่นี้นะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวพี่พลอยก็จะไหว้พระทำอะไรเนาะ ทำธุระอะไรประมาณเนี้ย บ๊ายบายจ้า